นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ท่ามกลางภูเขาสูงที่ปกคลุมด้วยต้นไม้เขียวขจี และแม่น้ำใสที่ไหลเอื่อยไปตามท้องนาขั้นบันได บ้านไม้หลังคาทรงโค้งที่เรียงรายเป็นแถว ต่างเต็มไปด้วยผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ประชาชนที่นั่นสวมชุดกิโมโนสีสันสดใส และในทุกเช้าจะมีเสียงนกร้องเจ้ยแจ้ว คลอเคล้าด้วยเสียงน้ำไหล และเสียงมือไม้กวาดใบไม้ ชายชราและหญิงชราผู้เป็นสามีภรรยา อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กริมแม่น้ำ พวกเขาไม่มีลูกจึงมักเดินไปวัดเพื่อสวดมนต์ขอพรให้ได้ลูกหลานสืบสกุล วันหนึ่ง ขณะที่หญิงชรามาดากำลังซักผ้าริมแม่น้ำ เธอสังเกตเห็นลูกพีชลูกใหญ่ที่ลอยมาตามกระแสน้ำอย่างช้าๆ เมื่อหยิบขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น อัศจรรย์ใจที่ลูกพีชนั้นเปิดเปลือกออก พร้อมเด็กชายตัวน้อย ผิวขาวเนียน ราวกับแสงเดือนส่องประกาย เด็กน้อยคนนั้นชื่อโมโมทาโร่ หรือแปลว่าเด็กชายลูกพีช เขาถูกเลี้ยงดูด้วยความรักและความอบอุ่นในหมู่บ้าน ทุกคนรักและเอ็นดูเขาเป็นอย่างมาก นับวันโมโมทาโร่ก็โตขึ้น แข็งแรงและมีจิตใจกล้าหาญ วันหนึ่ง หมู่บ้านซึ่งเคยสงบสุข กลับโดนปีศาจร้ายที่โหดร้ายออกมาข่มเหงชาวบ้าน ปีศาจร้ายเหล่านั้นทำลายพืชผลและทำให้ผู้คนหวาดกลัว จนชาวบ้านไม่รู้จะปกป้องตัวเองได้อย่างไร โมโมทาโร่ เด็กชายที่เกิดจากความมหัศจรรย์ เห็นเหตุการณ์เหล่านี้และรู้สึกเสียใจ เขาตัดสินใจที่จะเดินทางออกไปปราบปีศาจเพื่อปกป้องหมู่บ้านและคนที่เขารัก ด้วยใจเต็มไปด้วยความกล้าหาญและตั้งมั่นในความยุติธรรม หลังจากร่ำลากับชายชราและหญิงชรา โมโมทาโร่ถือถุงเล็กๆ ใส่อาหารพร้อมกับไม้เท้าที่แกะสลักลวดลายดอกซากุระ เขาก้าวออกจากหมู่บ้าน ทะลุผ่านป่าไม้ที่หนาทึบ ซึ่งต้นไม้โอบล้อม ราวกับปกปักรักษาความลับของธรรมชาติ ป่าแห่งนี้มีกลิ่นหอมของใบสนและกลิ่นดินชื้นลอยมาเบาๆ พร้อมเสียงนกร้องเป็นจังหวะเหมือนเรียกดวงวิญญาณแห่งป่า โมโมทาโร่เดินข้ามสะพานไม้เล็กที่ทอดตัวข้ามแม่น้ำสายใส ซึ่งน้ำไหลไหวเป็นเสียงเพลงจนใจเย็นลง ท่ามกลางการเดินทางของเขาไม่ไกลนัก มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งที่จ้องมองด้วยดวงตากล้าหาญและใจดี สัตว์เลี้ยงตัวนี้พูดได้และกล่าวขอร่วมเดินทางเพื่อช่วยเหลือโมโมทาโร่ในการผจญภัยครั้งนี้ หลังจากนั้นไม่นานเสียงร้องเจื้อยแจ้วก็ดังขึ้นจากต้นไม้สูงสูงนกพิราบสีขาวมาจอดข้างโมโมทาโร่และไก่ที่เดินตามมาก็ร้องขันอย่างกล้าหาญทั้งสามสัตว์นี้ไม่เพียงแต่พูดได้แต่ยังมีความรู้ที่ลึกซึ้งและความสามารถพิเศษร่วมเส้นทางนี้ร่วมทางด้วยโมโมทาโร่สัตว์ทั้งสามคือเพื่อนผู้ซื่อสัตย์และผู้ช่วยที่ดีในการต่อสู้กับปีศาจพวกเขารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียงเต็มไปด้วยค่าแห่งความกล้าหาญความเมตตาและความสามัคคีที่เชื่อมโยงหัวใจกันการผจญภัยเริ่มต้นด้วยการเดินข้ามแม่น้ำที่น้ำไหลเชี่ยวกรากและเต็มไปด้วยก้อนหินลื่นโมโมทาโร่และเพื่อนสัตว์ของเขาต้องใช้ความเฉลียวฉลาดและความกล้าหาญเพื่อฝ่าอุปสรรคนี้น้องไก่บินหนีพ้นจากก้อนหินที่ตกใส่ด้วยเสียงขันเตือนภัยเพื่อนๆร่วมมือกันช่วยกันให้ผ่านแม่น้ำอย่างปลอดภัยจากนั้นพวกเขาก็ต้องเผชิญกับป่าหน้าทึบที่เงียบสงัดและมีเสียงพัดใบไม้ไหวโยกตามสายลมโมโมทาโร่ใช้ไม้เท้าของเขาในการเคาะถืนเพื่อเรียกสติและขับไล่ความกลัวที่มืดมิดในใจสุนัขของเขากระหายความยุติธรรมและได้กลิ่นปีศาจที่ซ่อนอยู่ในป่าภายใต้แสงจันทร์สาดผ่านกลิ่นไม้โมโมทาโร่ใช้ความมีน้ำใจหยิบข้าวปั้นที่เตรียมมาแบ่งปันกับสัตว์ทั้งสามเพื่อเสริมกำลังใจสอนให้เด็กๆรู้ว่าในการเดินทางไม่ว่าเจออุปสรรคใดความเมตตาต่อเพื่อนและการแบ่งปันจะเป็นพลังสำคัญที่ช่วยให้ผ่านพ้นไปได้เมื่อเขาเดินทางต่อไปอย่างมั่นใจเสียงคำรามของปีศาจที่มืดมิดก็ดังขึ้นจากถ้ำลึกโชคดีที่เพื่อนสัตว์ของโมโมทาโร่มีความสามารถพิเศษตั้งแต่ความว่องไวของนกพิราบที่ส่งข่าวสายตาเฉียบคมของไก่และความซื่อสัตย์และพละกำลังของสุนัขสัตว์ทั้งสามคอยเตือนและช่วยวางแผนรับมือกับปีศาจทำให้โมโมทาโร่มีความกล้าและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโมโมทาโร่ได้เรียนรู้ที่เชื่อใจเพื่อนและการทำงานร่วมกันที่เข้มแข็งทั้งสี่ร่วมมือกันวางแผนเพื่อให้สามารถเข้าใกล้ถ้ำปีศาจอย่างปลอดภัยและเตรียมตัวสู้กับอำนาจความมืดที่ข่มเหงหมู่บ้านเมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับปีศาจใหญ่ที่สุดในถ้ำโมโมทาโร่และสัตว์ทั้งสามรู้ดีว่าการจะเอาชนะปีศาจร้ายนั้นไม่ใช่เพียงแต่ใช้พละกำลังแต่ต้องใช้ใจที่กล้าหาญความเมตตาและความสามัคคีที่แท้จริงปีศาจตนนี้ตัวใหญ่มากเสียงกึกก้องและเปลวไฟรอบตัวดูน่ากลัวแต่โมโมทาโร่ไม่หวั่นไหว เขายืนหยัดเคียงข้างไก่ นกพิราบและสุนัข พวกเขาประสานกำลังกัน วางแผนรอบคอบ และใช้จังหวะที่ปีศาจเหม่อลอย พวกเขารวมพลังแห่งมิตรภาพและความกล้าหาญในการต่อสู้ โมโมทาโร่ใช้ไม้เท้าที่แกะสลักอย่างประณีต ส่งประกายแสงวิเศษออกมา ขับไล่ปีศาจจนถอยหนีไปไกล ในที่สุด อำนาจความชั่วร้ายก็พ่ายแพ้ด้วยหัวใจอันเข้มแข็งและความสามัคคีของทุกคน หลังจากนั้นหมู่บ้านก็กลับสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ผู้คนในหมู่บ้านออกมาฉลองด้วยการร้องรำทำเพลงในงานเทศกาลท้องถิ่น ทุกคนสวมกิโมโนสีสวยและเต้นรำอย่างสนุกสนาน โมโมทาโร่ได้รับเกียรติจากคนทั้งหมู่บ้าน ไม่ใช่เพียงเพราะความกล้าหาญของเขา แต่เพราะหัวใจที่มีเมตตาและเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่ช่วยเหลือกันตลอดการผจญภัย เขากลายเป็นฮีโร่แห่งหมู่บ้าน ผู้พิชิตใจของทุกคนอย่างแท้จริง เรื่องราวของโมโมทาโร่เด็กชายลูกพีชผู้กล้าหาญนี้ ได้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ หากมีใจกล้าและศรัทธาในมิตรภาพ การทำงานเป็นทีมจะนำพาให้ผ่านทุกอุปสรรคได้เสมอ ความกล้าหาญและความเมตตานั้นเป็นพลังที่เกินค่า โมโมทาโร่เด็กชายลูกพีชผู้พิชิตใจทุกคน และเรื่องราวนี้จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป เหมือนกับแสงดาวบนท้องฟ้าในคืนที่สงบสุข ให้เด็กๆทุกคนได้เชื่อมั่นและออกไปทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยใจที่แข็งแกร่งและรักเพื่อนทั่วทุกหนแห่ง